สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้ก็มีสาระน่ารู้เกี่ยวกับโรควัณโรคปอดมาฝากนะคะ โรควัณโรคปอดเป็นโรคติดต่อเรื้อรังที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เป็นได้กับอวัยวะทุกส่วนของร่างกาย วัณโรคปอดสามารถแพร่กระจายและติดต่อได้ง่าย โดยระบบทางเดินหายใจ หากไม่ได้รับการรักษาอย่างถูกต้อง ร่างกายจะทรุดโทรมอย่างรวดเร็ว และมีอันตรายถึงแก่ชีวิตได้ ลักษณะอาการของโรควัณโรคปอดมี 4 ระยะคือ ระยะที่ 1 ไอเรื้อรัง 3 สัปดาห์ขึ้นไป หรือไอมีเลือด ระยะที่ 2 มีไข้ตอนบ่ายๆ เหงื่อออกมากเวลากลางคืน ระยะที่ 3 น้ำหนักลด อ่อนเพลีย เบื่ออาหาร ระยะที่ 4 เจ็บหน้าอกและเหนื่อยหอบกรณีที่โรคลุกลามไปมาก สาเหตุของการติดเชื้อวัณโรคปอด ติดต่อโดยการหายใจเอาเชื้อโรคจากการไอ จาม พูด ของผู้ป่วยที่เป็นโรควัณโรคปอด การป้องกันโรควัณโรคปอด 1. หลีกเลี่ยงการคลุกคลีใกล้ชิดกับผู้ป่วยวัณโรค 2. ถ้ามีผู้ป่วยวัณโรคปอดอยู่ในบ้าน ควรเอาใจใส่ดูแลให้กินยาอย่างครบถ้วนสม่ำเสมอทุกวัน 3. ควรตรวจสอบร่างกายโดยการเอ็กซเรย์ปอดอย่างน้อยปีละครั้ง 4. พาบุตรหลานไปรับการฉีดวัคซีน BCG 5. หากมีอาการผิดปกติน่าสงสัยว่าจะเป็นโรควัณโรค ควรรีบไปพบแพทย์เพื่อรับการตรวจโดยการเอ็กซเรย์ปอดและตรวจเสมหะ การรักษาโรควัณโรคปอด ปัจจุบันมียารักษาโรควัณโรคปอดที่มีประสิทธิภาพสูง สามารถรักษาให้หายได้ภายในระยะเวลา 6 เดือน โดยกินยาทุกชนิดที่แพทย์สั่งให้ครบถ้วนสม่ำเสมอทุกวัน ถ้ากินยาไม่ครบหรือหยุดยาก่อนกำหนด อาจทำให้เชื้อโรควัณโรคปอดดื้อยา ยากต่อการรักษา และอาจรักษาไม่หายได้ หากมีเจ้าหน้าที่สาธารณสุข อาสาสมัครสาธารณสุข หรือคนในครอบครัวเดียวกันเฝ้าสังเกตการกินยาต่อหน้าทุกครั้ง จะมีผลดีคือ สามารถรักษาให้หายได้ตามกำหนด และหยุดยั้งการแพร่เชื้อได้เร็ว วิธีนี้เรียกว่าการรักษาโดยระบบระยะสั้นแบบควบคุมหรือสังเกตโดยตรง การปฏิบัติตนเมื่อป่วยเป็นโรควัณโรคปอด 1. ไปพบแพทย์ตามนัด และเก็บเสมหะส่งตรวจทุกครั้งตามแพทย์สั่ง 2. กินอาหารที่มีประโยชน์ เช่น เนื้อสัตว์ ไข่ ผัก และผลไม้ เพื่อบำรุงร่างกายให้แข็งแรง 3. ปิดปาก จมูก เวลาไอหรือจามทุกครั้ง เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่ผู้อื่น 4. จัดบ้านให้อากาศถ่ายเทได้สะดวก 5. ให้บุคคลในบ้านไปรับการตรวจถ้าพบว่าป่วยเป็นโรควัณโรค แพทย์จะได้ให้การรักษาทันที 6. กินยาให้ครบถ้วนทุกชนิดตามที่แพทย์สั่ง และกินติดต่อกันสม่ำเสมอทุกวันจนครบกำหนด